นี่คือโจ๊กแอฟริกาทุกคน ว้าวเราอยู่ที่โมร็อกโกนะครับทุกคนตอนนี้ มาชาอัลลอฮ์ ฮาดารุสซะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกินโจ๊กแอฟริกาตอนเช้ามืดนะครับทุกคนนี่ยังมืดอยู่เลยนะฮะเจ็ดโมงเช้าที่นี่คือยังมืดนะครับทุกคนดู โอเคโอเคมาชาอัลลอฮ์ أعطيني واحد هذا
مرحبا.
أيوه นี่นี่คือร้านอาหารเช้าเช้าหัวรุ่งนะครับทุกคนไม่ใช่เช้าตู่นะ ดูดิ เช้าจริงๆเช้าจริงๆทุกคน นี่คือมัสยิดนะครับทุกคนตอนเช้าอะนะมันแต่จะบอกว่าบรรยากาศมันยังมืดเพราะว่าคนมันคนมันยังไม่ได้ตื่นกันนะทุกคนหมายถึงว่านี่ร้านอาหารก็จะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็ประมาณนี้นะฮะ ร้านขนมปัง นี่เขาเปิดกันอย่างนี้เลยทุกคนมันไม่มีคนนะเขาก็ยังเปิด แต่ว่าผมผมแค่งงว่าอาหารเช้าดูทุกคนดูนี่คือหัวรุ่งนะฮะยังมีคนมานั่งกินกาแฟที่เนี่ยกินอาหารเช้า นี่คือของถิ่นจริงๆอ่าฮาดาเซเซตุน
اه
โอ้โจ๊กใส่น้ำมันมะกอกนะฮะ โจ๊กใส่น้ำมันมะกอกทุกคนเพิ่งเคยเห็น
كتصوبها ما كاينش.
ไอ้วะ ถ้าเราเห็นนะฮะที่นี่ที่โมร็อกโกเนี่ยก็จะมีขนมปังแบบเนี้ยเยอะมาก มาอิซิมฮาดาแล้วใช่ไหม มาอิซิมฮาดาอิซิม
خبز
عارف خبز خبز ايش؟
خبز مغربي شعير.
الشعير ايوه هذا خبز مغربي.
هذا خبز ديال الشعير مغربي.
شعير مغربي.
هذا complet مغربي.
Complet مغربي هذا organic อ๋ออันนี้คล้ายๆกับ plain
هذا مسمن.
سمن هذا مسمن อันนี้คล้ายๆกับโรตีนานนะครับทุกคนโรตีบ้านเราอะทุกคน سمن ซะ
مسمن.
อันนี้ก็จะเป็นโรตีสไตล์โมร็อกโกนะฮะอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้นะฮะ
هذا مسمن.
อ่าโอ้شكل لذيذ ما شاء الله น่ากินนะฮะทุกคน ايش هذا تمر
لا هذا الطعم.
โอ้ما شاء الله
اه
กินอินทผลัมแต่เช้านะฮะ โอ้โหเจ๋ง โอ้ أعطيني واحد ไอ้วะ
هذه ديالك مرحبا ديالك.
เอ้ยมาแล้วของผมทุกคน
مرحبا.
นี่นี่คืออาหารเช้าของเขานะฮะทุกคนโจ๊กโมร็อกโกกับอินทผลัมตอนเช้ารุ่งใช่ฮะเช้ารุ่งจริงๆทุกคนดู นี่หัวรุ่งจริงๆนะ ไอ้ของจริงมันไม่ใช่สว่างอย่างนี้นะทุกคนของจริงมันอย่างนี้ เนี่ยนี่คือของจริงนี่กล้องมันปรับไม่สว่าง ดู นี่ทุกคนดู มีเจ้าหน้าที่มัสยิดเขาอยู่ดีๆเขาเดินมาแจกเวลาละหมาดที่นี่นะฮะ ถ่ายเอกสารอย่างนี้เลยทุกคน
จะได้รู้เวลา
นี่คือโจ๊กโมร็อกโกนะฮะแล้วก็ราดด้วยน้ำมันมะกอกอย่างที่เราถ่ายไปเมื่อกี้นะฮะทุกคนดู เรามาลองกินกันดูนะชื่ออะไรก็ไม่รู้เมนูเนี่ย เขาบอกมันผมลืมไปแล้วบิสมิลลาห์หนึ่งสองสาม สามสองหนึ่ง
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ
เนี่ยต้องต้องทำให้มันอร่อยเขาให้อินทผลัมเขาให้กินอินทผลัมด้วย
เออกินอินทผลัมด้วยเหรอ
ครับครับครับ
แล้ว
มันจะได้เข้ากันไงคือต้องเข้าใจเขาเสิร์ฟมาทั้งสอง
ให้เกลือมาเผื่อจะปรุง
มันมัน
มันจืดไง
เพิ่มเปล่า
มันจืดมากจืดมากเลยจืดแกกเลยอ่ะ
จืดมาก ครับ
ต้องใส่เกลือด้วยนะ
ต้องใส่เกลือ
มันคือโจ๊กที่จืดแกกแล้วทุกคน
ก็
พูดจริง
ถ้าใส่น้ำมันมะกอกมันหอมนะ
อ่ามันหอมแต่ว่าหอมนะมันมะกอกทุกคนลองใส่เกลือดูนะมันไม่ได้มันนี่เนี่ย
เออ คือโจ๊กบ้านเรามันไม่ได้ไม่ได้หอมแบบนี้ไง
เนี่ยมันนี่นี่
โอ้ยอย่าใส่เยอะอย่าใส่เยอะ
นี่
เอาละ
อ่าผมผมใส่เยอะเลยมันจืดทุกคนใส่เกลือนิดนึง
แล้วก็กินเหนียวอินทผลัมมันเป็นเครื่องเคียง
โอ้ โอเคดีขึ้น เป็นโจ๊กที่มันไม่ได้เข้มข้นเหมือนโจ๊กบ้านเราอะ
อืม
โจ๊กจางๆแล้วก็จืดๆอันนี้คือคำอธิบาย แล้วก็หอมหอมไอ้เนี่ยหอมมะกอกอะ
อืม
หอมมะกอกเพราะเขาร้านมะกอก แล้วก็อินทผลัมที่เขาให้มาบิสมิลลาห์
อันนี้เอานู่นมานู่นมา เกิดเกิดเกิด
เกลือเกลือ
อ่าซีดี ซีดี
นี่นะครับทุกคนคือข้าวมันไก่ที่นี่นะครับทุกคน
ดี
ตอนเช้า
เมื่อกี้เขาบอกว่าโจ๊กนี่ดีมากเลยนะให้
มาชา
นี่
เขาอธิบายสรรพคุณดู
แล้วก็ แล้วก็นี่นี่ก็จะเป็นไข่เจียวตอนเช้า
เอามาบางหวานได้บางหวานของอันนี้ของผมเหรอครับ
ใช่ใช่
มีมะกอก
ไม่ผมสั่งมารวมๆ
ยาเชค
อ่าโอเคเดี๋ยวกินด้วยกัน
Can I ask you something?
Yeah.
เนี่ย
How this is uh rice
لا شعير شعير.
or شعير?
You know شعير؟
No soup. هذا beans beans
لا.
ละ
oats oats
لا.
ผมไม่รู้ว่าคืออะไรทุกคนชาอีรใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะฮะทุกคน
ขอขอพี่ถ้วยหนึ่ง
เขาบอกว่ามันดีมากเลยนะ
So
เนี่ย
this is healthy.
Oh, too much.
This is healthy.
Oh.
เอาบอกเนี่ยอาหารเพื่อสุขภาพ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะฮะทุกคน So how can we eat just like this?
Yeah, yeah, like soup.
Like soup. โอเคโอเคโอเค ชาอีรนะครับทุกคน ผมไม่รู้คืออะไรอาจจะเป็นโอ๊ตหรืออาจจะเป็น
شعير.
อะไรบางอย่างแต่ว่าไม่ชินกับไอเนี่ยเราคนไทยชอบกินแบบเข้มข้นเข้มข้นไง
เอา มากินด้วยกัน
ใช่ป่ะ
เอาเลยเรากินได้
เอาทุกคนก็เป็น
เยอะไหมเขาใส่ในนี้หน่อย
เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เนี่ย
ใส่เลย
They have uh,
บาเล่อะข้าวบาเล่
อ่าเนี่ยเป็นเป็นเป็นเมล็ดอย่างเงี้ยทุกคน
bread also. شعير.
ใช่ข้าวบาเล่อะ
เอาช้อนช้อนช้อนไป
นี่ทุกคนดูก็จะเป็นขนมปังอย่างนี้นะฮะก็จะเป็นขนมปังที่ข้างนอกดูแข็งๆคล้ายๆมันมีงาด้านนอกแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ถ้าเรากินนะนะ
ดูดูดูเวลากวนมันจะไหลออก
แล้วก็
ใส่ชาด้วยก็ได้ใส่ใบมิ้นด้วยก็ได้
จิ้มมั้งทุกคน อันนี้ผมผมเดาเอานะน่าจะจิ้มอ่ะ
ไป
นั่นแหละ
อ่ะดิน ดิน
هذا شوف،
ทำทำให้ดูหน่อยไหม
هذا صديقي.
อันนี้ก็จะเป็นวิถีชีวิตเขานะตอนเช้า
You know him?
ใส่ทิ้งไว้เลยเหรอ
เขาก็จะกินเขาก็จะกินนี่ชากับใบมิ้นท์นะทุกคน
Yeah. عادل.
ใบมิ้น
อาจจะชายบินนะนะซะ
ايوه هذا ممتاز.
ดูทุกคนดูใบมิ้นท์เขาดิบางบางขอเอาเอาขึ้นใบมิ้นท์นะครับ
เอาไปขึ้นใบมิ้น เอาใบมิ้นขึ้นเอาขึ้นใบมิ้น
นี่ โอ้โห
ها؟
คือเอาใบมิ้นขึ้น
คือกินกันอย่างนี้นะฮะทุกคน
ไม่อันนี้เราใส่ไปเมื่อกี้
أنا أكلمه الآن.
แล้วก็กวนอย่างนี้นะ
ว้าวนี่คือใส่น้ำตาลก้อนอย่างนี้ใช่ไหมบัง
ใส่น้ำตาลก้อนอย่างนี้มาใส่
ชาแล้วก็ใบมิ้นท์นะฮะ
อันนี้ไม่ใช่วิธีโมร็อกโกนะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
โมร็อกโกคือยังไง
โมร็อกโกต้องทำแบบนี้
เอามามาอ่าอ่า
มามาหาคนเรียนที่นี่
อ๋อเนี่ยคนเรียนที่นี่อ่ะ
سلامة الله عادل، how are you عادل؟
อ่ะ
อันนี้วิธีชงชาสืบทอดมาพันปีนะ
عادل عادل now I am in Morocco.
อ่ะ อ๋อต้องต้องให้มีฟอง
I know one Thailander, he knows you in Morocco. Wallahi. He, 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 he said, he said, I show him your picture. He said, I know him.
กินอย่างนี้เลย
ใช่
He's Adil. He's my friend.
บางคนสูงอีกสูงประมาณนี้อ่ะ
I said, no, impossible.
เนี่ย
He said, yes.
อ๋อ
เหมือนเหมือนบ้านเราชาชัก
Okay.
ใช่
นะ
He will talk to you now.
เอาทุกคนเราไปกินอาหารเช้าที่นี่กันนะฮะ
Officer, they not allow uh,
ซุปนะ
Yeah, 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 yeah.
all country to come to help earthquake.
ฮารีรอฮารีรอ
โอเค
So I
ฮารี่เหรอ
with many organizations,
น่าจะเป็นบาเล่หรือสักอย่างนะฮะทุกคนสรุปนะ
after that we saw that uh, some organization from Turkey, from
อ่ะฮารี รอ
โอเค
Indonesia, they come to join with local N G O here.
Mm.
นี
So that's why
่
when we come,
ทุกคนมาดูเกี่ยวกับไข่นะฮะวันก่อนเราก็กินแล้วนะที่
everyone we say, tourist, tourist.
ที่ไอ้นี่โอ้มันมี มันมี
But when I know you that, okay, you know Brother Esop, okay, I can tell that, okay,
มีมะเขือเทศ ทุกคนดู ดูดิ มีมะเขือเทศด้วยนะ
only tourist, we come, uh,
เห็นนะ มีไส้มะเขือเทศคล้ายๆกับ
for,
สับปะรดรัดไส้ไม่ใช่
for humanitarian to help uh, here.
Yeah, yeah.
นี่ทุกคนดู ไข่ไข่
You have someone here?
กับมะเขือเทศนะฮะมาทุกคนสาม สอง หนึ่งบิสมิลลาห์เดี๋ยวลองกินดู นะฮะ
For me, I don't do this job. Okay? But I'm here now one and a half year.
สโลแกนดีนะสามสอง
I know all religious people.
คุณหูมากเลย
When the earthquake happen,
อืม
they go fi sabilillah. They take from this man, from that money, they buy
โคตรอร่อยเลยทุกคนอร่อยมากไอ้นี่อร่อยกว่าเมื่อวานเลยอะ
tent, you know tent,
ตัวใส่มะเขือเทศอร่อยมากเลยอะ
tent, blanket.
ใกล้
ทุกคนผมจะบอกว่าผมผมย้ายโต๊ะมานิดนึงนะเพราะว่าเขาเขาคุยกันอยู่ผมก็เลยขออนุญาตผมจะถ่ายไงทุกคนนะมาดูนี่มาดูนี่ไอ้นี่อร่อยมากนะทุกคนอร่อยกว่าเมื่อวานนี่นี่เห็นนะเหมือนเขาใส่เครื่องเทศใส่มะเขือเทศแล้วก็ใส่ <coughs> ปรุงลงปรุงรสอะไรของเขาอ่ะอันนี้อร่อยมากนะทุกคนโคตรดีเลยอ่ะมันจะออกแบบเหมือนอะไรเป็นไข่เจียวที่ทรงๆตัวใช่ป่ะแล้วก็หวานๆจากมะเขือเทศแล้วก็หอมๆจากน้ำมันมะกอกสักอย่างอร่อยมากอร่อยนะเลือกเคยกินป่ะ
ๆยังไม่เคย
ไม่เคยกินจริงอ่ะ
ยังยังไม่เคยผสมอะไรแบบนี้
เฮ้ยอร่อยว่ะทุกคนนี่เราอยู่ที่เมืองอากาดีสนะทุกคนคนละแบบกับเมื่อวานเลยมันทำไมมาดูตรงนี้นะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแซนด์วิชที่ผมสั่งนะ
ปานินี
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ปานินี
บานีนี่เอานี่ดูดูดูเป็นน่าจะเป็นเนื้อบดผสมกับอะไรสักอย่างอ่ะ
ชีส
กับชีสใช่ไหมเนื้อบดกับชีสเหรอ
น่าจะชีส
ทุกคนดูอาหารเช้าที่นี่อ่ะเนี่ยพูดจริงเหรอเนี่ยกินอย่างนี้เหรอ
อันนี้เขาไม่ค่อยกินกันเหรอตอนเช้า
อ๋ออันนี้ไม่ค่อยกินกันตอนเช้าแต่แต่บางกิน
อ่า
เออคนอื่นเขาไม่กินจริงว่ะ
ใช่
แล้วทำไมเขาขายเราอ่ะ
เขาขายอันนี้อย่างเดียวเลย
อ๋อขายนี้อันนี้ไม่ใช่อาหารเช้าแล้วทุกคนแต่ผมเห็นในรูปผมก็เลยชี้ชี้ มานี่มานี่บิสมิลลาห์หนึ่งสองสาม อืม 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 เฮ้ยอร่อยว่ะ อืม เฮ้ยอร่อยว่ะทุกคน คล้ายๆกับ คล้ายๆกับกระบับ ใส่ในแซนด์วิชอ่ะ อร่อยว่ะทุกคนอร่อยมาชาอัลลอฮ์อร่อยมาก อืมนี่ เฮ้ยอันนี้อร่อย เนื้อมันนัวๆไม่ไม่เหนียวแล้วก็ เป็นเนื้อเป็นเนื้อบดเอามาปั้นอ่ะ แล้วก็เหมือนใส่กับซอสไอ้เนี่ยซอสซอสกระเทียมอ่ะ เออแล้วก็กินกับขนมปังที่อุ่นๆกรอบๆข้างนอกเนี่ยเขาไปทำอ่ะ แล้วก็จิ้มกับซอสอร่อยมาก อันนี้คือข้าวของโมร็อกโกตอนเช้า ไม่รู้ว่ามันคือข้าวอะไรนะฮะทุกคนแต่ผมเห็นโต๊ะอื่นเขาไม่กินกัน แล้วเขาขายทำไมเขาขายทำไม
เขาขายเฉพาะอันนี้อ่ะ
เขาขายแค่นี้แล้วนี่
ใช่อันนี้คือเมนูเช้าเขาเรียกว่า
อันนี้เมนูเช้าอันนี้คือเมนูแบบเมนูหนัก
แบบเที่ยงอะไรแบบเนี้ย
สังเกตที่นี่นะทุกคน
อ่ะ
พออะไรเป็นข้าวเนี่ยเขาจะให้แค่ส้อมอ่ะ ใช่ไหม ให้แค่ส้อมจริงๆนะอีกอีกจานหนึ่งก็ให้แค่ส้อมทำไมถึงให้แค่ส้อมอ่ะ อะเดะ
เขานิยมแบบนี้อ่ะยุโรปของยุโรปอะไรแบบ
อ๋ออันนี้อันนี้ก็คือมันมันเป็นแอฟริกาที่ใกล้กับยุโรปมากๆแล้วนะครับทุกคน เขาสั่งข้าวให้แค่ส้อมมัน จริงไม่จริงๆพอเป็นพอเป็นพอเป็นไข่ให้ให้ช้อนไม่ให้ส้อมพอเป็นข้าวให้ส้อมไม่ให้ช้อน
ใช่ใช่รู้รู้ ขอซ่อมเพิ่มอีกอันหนึง
เนี่ยเขากิน
จะได้กินง่าย
สำหรับไข่กินเลยทุกคนมาดูไก่แล้วก็แกงคล้ายๆกับแกงเขียวหวานมาใกล้ๆมาดูใกล้ๆครับ นี่ทุกคนแกงคล้ายๆแกงเขียวหวานอ่ะ นี่คืออาหารเช้าแบบชนบทนะฮะทุกคน ของที่นี่นะ อาหารเช้าชนบท ไป เดี๋ยวมาลองกินกันดูนะฮะทุกคนว่ารสชาติจะเป็นยังไงบิสมิลลาห์สามสองหนึ่งข้าวมันไก่โมร็อกโกแอฟริกา มันเหมือนเหมือนไก่ย่างปกตินะ ส่วนข้าวเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเครื่องเทศที่แบบเหมือนหอมอบเชยอ่ะ หอม cinnamon เป็นข้าวที่ผสม cinnamon ผสมน้ำมันมะกอกอะไรเงี้ย ซึ่งมันสำหรับคนไทยสำหรับผมนะมันน่าจะอยู่ในขนมปังอ่ะ แอนตี้แอนอ่ะ ขนาดแอนตี้แอน cinnamon ควรอยู่ในขนมแต่ว่าอร่อยดีทุกคน อร่อยเดี๋ยวผมเอาไว้ให้พี่เขา ของผมไข่ โอเคไปกินข้าวกันทุกคนไป อ่าทุกคนระหว่างที่เขากินกันนะฮะพระอาทิตย์เริ่มสว่างแล้วตอนนี้เวลา เวลาแปดโมงสองนาที พระอาทิตย์สว่างแล้วทุกคน เหมือนฝนจะตกเลยอะวันนี้เห็นนะฟ้าครึ้มๆ แต่ว่าเมืองอากาดิสนะฮะทุกคนมันก็จะเป็นเมืองที่เป็นดูเป็นหลักเป็นแหล่งกว่าที่นู่นนะที่นู่นมันจะเป็นเมืองกว่านี้แต่ที่นี่มันจะดูแบบสงบสงบแล้วก็แบบดู compact compact เขาเรียกว่าอะไรดูแบบ เมืองเล็กๆไม่ได้ใหญ่มากแต่มันก็น่าจะใหญ่โหเห็นไหมแท็กซี่ที่นี่สีส้มทุกคน ถ้าที่เมืองที่เรามาวันเอ่อเมื่อวานเนี่ยเมืองคาซาบลังกาจะเป็นแท็กซี่สีแดงทุกคนดูสีส้มเห็นไหม ถ้าใครดู อี พี ที่แล้วก็ มันก็จะเป็นแบบ น้องเขาบอกว่าแต่ละเมืองสีแท็กซี่จะไม่เหมือนกัน เจ๋งดีนะผมว่า ไม่ค่อยเห็นอะไรอย่างนี้ นี่ร้านอาหารอะไร นี่ขนมปังเหรอ ร้านเค้ก ขายเค้กขายขนมปังอ่ะทุกคน แต่ผมลองพาทุกคนเดินนะคือบังเขากำลังโม้กันอยู่นะฮะแบบคุยงานอ่ะนะ ไม่ใช่ว่าโม้นะ อ่ะ เดินไปเรื่อยๆ ที่นี่ทุกคนเอาตรงๆถ้าไทยใครเดินเนี่ยก็จะเห็นคนนั่งหน้าร้านอย่างเงี้ย ทุกคนดู เนี่ยนั่งกินกาแฟนั่งกิน กินขนมปังอะไรเงี้ยเป็นหนึ่งในประเทศที่ผมว่าคนเขาชิลนะทุกคน ก็ไม่ได้ชิลเท่าแบบที่อัลเบเนียที่เราไปนะ แต่ที่นี่ก็แบบชิลในระดับหนึ่งอะ เมืองที่นี่มันดู สวยนะแล้วก็ริมถนนน่ะเขาก็จะปลูกพวก อินทผลัมน่าจะเป็นต้นอินทผลัมทุกคนดู เห็นไหม อินทผลัมปะ เนี่ยดู แต่สังเกตบางคนเขาจะใส่เสื้อหนาวกันนะครับทุกคนเพราะว่า เพราะว่ามันเย็นทุกคนผมอะ ตอนนี้นะฮะมันประมาณสิบแปดองศานะครับทุกคนมุมซ้ายบนอะทุกคน มันไม่ได้เย็นมากนะผมว่ามันสบายๆเหมือนเราเปิดแอร์ที่ที่บ้านที่ออฟฟิศอะไรเงี้ยทุกคนบางคนก็ใส่เสื้อหนาวที่นี่นักศึกษาเขาบอกว่าที่นี่มันคนอาหรับบางคนเขาจะกลัวกลัวหนาวหมายถึงว่าช่วงหน้าร้อนก็ยังอาบน้ำอุ่นอะไรเงี้ย ดูการตกแต่งก็จะเป็นแนวแนวเนี่ยทุกคน <coughs> เขาเรียกว่าแนวอะไรก็ไม่รู้อะแนวแนวโมร็อกโกอะถ้าเราเห็นโรงแรมบางโรงแรมแถวเชียงใหม่ผมเคยไปนอนทีนึง ตกแต่งแนวแนวนี้เลย แล้วก็อินทผลัมอินทผลัมแล้วก็อินทผลัม แล้วก็ถ้าเราสังเกตนะฮะถ้าเรามาโมร็อกโกเนี่ย ถ้าเป็น ป่องๆแบบนั้นเนี่ยก็คือมัสยิดนะฮะไม่มีโดมอย่างที่บอก เจ๋ง โอเคทุกคนไม่ค่อยมีอะไรอะ่ะผมพามาเดินดูแต่ว่าบ้านเมืองเขาเนี่ยเด็กๆเพิ่งแต่งตัวไปโรงเรียนกันตอนเช้า เนี่ยไม่มียูนิฟอร์มนะเห็นไหม เด็กนักเรียน นี่คืออะไรทุกคน นี่อาหารเช้า هذا دونت صح دونت ايش ايش اسم هذا بالعربي بال بيني บินินะฮะทุกคน บินิซะว้าวนี่บินินะฮะเขาเรียกน่าจะเหมือนกับโดนัทบ้านเราตอนเช้าๆเหมือนปาต้องโกะทุกคนأعطيني ثلاث حبات นะฮะสามสามชิ้นผมสั่งสามชิ้นนะฮะนี่ดู นี่คือโดนัทโมร็อกโกนะฮะแป้งเขาอยู่ตรงนั้นทุกคนดูเห็นนะนี่เห็นนะแป้งเขาอยู่ตรงนั้น มันก็ดูน่ากินนี่นะทุกคน นี่คือปาต้องโกโมร็อกโกนะฮะทุกคน ไม่เคยเห็นว่าโมร็อกโกมีปาต้องโกสไตล์เขาด้วยนะทุกคน นี่ใช้ที่เกี่ยวแบบนี้อ่าฮะกะดะว้าวนี่คือวิธีการแบบว่าควงโดนัทของเขานะครับทุกคนมาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์เจ๋งทุกคนดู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 ว้าวมาชาอัลลอฮ์แล้วก็ใช้โอ้โหอย่างเจ๋งดูเขาควงคล้ายๆสายไหมเลยทุกคนดูเห็นปะเวลาเขาทำสายไหมอะบ้านเราที่อยุธยาดูไงมาชามาชาอัลลอฮ์ดูดูดูว้าวมันดูกรอบชุกรันว้าวทุกคนฮาดะบิกัมฮับบะอ๋อโคดเร four four dirham อ่าโอเคหนึ่งชิ้นนะครับสี่ดิรฮัมนะฮะหรือประมาณสิบสองบาทนะฮะประมาณนั้นทุกคนสิบสองบาทน่ากินทุกคนดูชุกรันواحد شاي واحد شاي شاي هكذا السلام عليكم. How to eat? Can I have a traditional like this? ثقافية tea نعناع ايه อ่ะใช่ใช่أيوه شكرا ผมลองมานั่งเป็นคนพื้นถิ่นของเขาดูนะฮะว่าจะมีอารมณ์เป็นยังไงนะฮะผมก็ไม่เคยเหมือนกันเดินมาคนเดียวแล้วก็เห็นเขาขายปาท่องโก๋โอเค thank you ว้าวนี่คือชาผมให้ดูนี่เขากินกันอย่างนี้จริงๆนะคนข้างหลังผมก็จะมีปาท่องโก๋สองชิ้นนะฮะสองสามชิ้นนะฮะทุกคนแล้วก็มีเนี่ยมีชาแล้วก็มีใบมิ้นท์โอ้โหให้มาอย่างนี้เลยทุกคนให้มาทั้งยวงจะเปิดเปิดชาให้ดูนี่จะเป็นชาอย่างนี้แล้วก็น้ำตาลก้อนนะฮะดูดิอย่างใหญ่ <laughs> โคตรใหญ่เลยกินยังไงวะเนี่ย Sorry, this one you put in here, this one put in here, and sugar sugar in here, put in here. Okay, thank you, sorry. ทุกคนดูผมลองถามเขานะว่าเขาผสมกันยังไงผสมในแก้วหรือผสมยังไงนะฮะเขาบอกให้เอาใบมิ้นท์เนี่ยอย่างนี้นะใบมิ้นท์โยงอย่างนี้นะแล้วก็เปิดนะฮะอะไรกันนะอ๋อเด็ดก่อนโอเคโอเค เดี๋ยวเขาบอกเด็ดก่อนฮะก็ได้โอเคโอเค ใจดีนะคนที่นี่ เด็ดก่อนนะฮะ ผมเห็นบางคนเขาใส่ทั้งยวงโอเค อ่าใบมิ้นท์คือแบบสดๆอะทุกคนไม่ใช่ว่าของแช่แข็งนะทุกคน ใบมิ้นท์อย่างสดอะดูหอมมาก เนี่ยขนาดผมเป็นภูมิแพ้เป็นหวัดนะคัดจมูกอยู่นะ กลิ่นพุ้งฟุ้งเลยอะกลิ่นฟุ้งมาก ว้าวใบมิ้นท์แบบ หอมอะแล้วก็ให้มาเยอะขนาดนี้คือเราต้องใส่ให้หมดป่ะเนี่ย กุลุกุลุ โอเคโอเค เจ๋งทุกคน อันนี้ผมมาไม่มีตากล้องนะทุกคนผมจะกินให้ทุกคนดูนะเดี๋ยวเบ็ดเด็ดใบมิ้นท์ก่อน แต่แค่จะให้ดูนะฮะวิถีชีวิตคนที่นี่นะ ตอนเช้าอันนี้คือพระอาทิตย์เพิ่งขึ้นนะทุกคน เวลาตอนนี้คือแปดโมงเช้านะฮะพระอาทิตย์เพิ่งขึ้นที่นี่พระอาทิตย์ขึ้นช้าช่วงช่วงหน้าเนี่ยฤดูเนี่ย เขาก็จะนั่งชิลกันหน้าร้านนะฮะอากาศเย็นๆสิบแปดองศาตอนนี้ แล้วก็เห็นไหมด้านหลังผมก็จะนั่งกินกันคนละจานคนละจานเลยทุกคนเห็นนะจะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าบ้านเราก็คงเป็นปาต้องโกจริงๆนั่นแหละทุกคนมันไม่ใช่โดนัทอ่ะมันต้องเรียกว่าปาต้องโกแหละเขาชี้ให้ใส่น้ำตาลในนี้นะฮะ โอเค ฮะใส่อีกโอเค ว้านะ ปุ๊บ แล้วก็เท เทนะฮะ จะเทยังไงน้ำตาลยังไม่คนทุกคน อ่าเทชาอย่างนี้นะทุกคน จากเราเทชาอย่างนี้โอ้โหร้อน อย่างนี้ โอเค ว้าวคนผมเห็นคนโมร็อกโกเขาต้องชักอย่างนี้นะทุกคน ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน อ้าวเข้ามาเขาเห็นผมทำไม่เป็น อะไรกันนะ โอเคมาทำ ชุกรันชุกรันเขามาทำให้นะฮะนี่นี่ ว้าว ลาซิมตวีลฮะกันนะ ลาซิมอัรฟะตวีล อ่านี่เขาเขาเขามาทำให้อะทุกคนดู เออเออเออคนโมร็อกโกเขาทำสูงนะ ไอเราก็ทำไม่เป็นไงทุกคน คือเขาทำปาต้องโกอยู่ข้างหลังนะทุกคนเขาออกมาแล้วเขาขัดใจมั้งเห็นผมทำไม่เป็น ลิมาลิมาดา ฮาดา ثلاث مرات أربع مرات هكذا
الشاي اتاي اتاي باش يدير السكر.
อ๋อ โอเคเขาทำประมาณ สี่ห้า ครั้งนะฮะเพื่อให้สุกร์อันนี้ให้ให้น้ำตาลมันละลายอ่ะผมว่าทำไมไม่ให้ทำไมเขาไม่ให้ช้อนทุกคน ดูเขาก็ไปทำปาต้องโกต่อนะฮะร้านน้ำชาเขาก็จะมีน้ำชาตรงนั้นเนี่ยคนกินกันอย่างนี้จริงๆทุกคน เนี่ยเขาควงเขาควงปาต้องโกเหมือนควงไอ้สายไหมเลยอะทุกคนดู เห็นนะ ดูดิ อย่างเจ๋งทุกคนดูว้าว โอ้โหอย่างเจ๋ง อย่างเจ๋ง ดูดิ ตอนนี้ผมกำลังเป็นคนโมร็อกโกแล้วนะทุกคน ก็ต้องลองกินชาของเขานะเขาอุตส่าห์มาชักให้นะบิสมิลลาห์หนึ่งสองสาม ชาเขาค่อนข้างหอมนะอย่างที่บอกไปทุกคน รสชาติคล้ายๆกับชาอูหลงชาจีนเลยอะ แล้วก็ กลิ่นมิ้นท์อ่ะมันหอมขึ้นจมูกเลยมันก็ไม่แปลกนะเพราะเราใส่ใบมิ้นท์ที่สดมากๆแล้วก็ มันออกฝาดๆอ่ะชาเขาออกฝาดๆไปปลาย ชาอร่อยดีทุกคน เดี๋ยวเรามาลองกินนี่กันดูนะฮะอันนี้เขาให้นี่ด้วยทุกคนกระดาษอย่างเงี้ย มันคือกระดาษทิชชู่ทุกคนถ้าบ้านเราเป็นกระดาษห่อ ห่อไอเนี่ย ขนมลูกไก่อ่ะ ขนมลูกระเบิดเวลาเรา <coughs> เวลาเราเอาไปทอดตอนเช้าๆอาหารเช้าๆแต่ที่นี่เป็นทิชชู่ เวลามาร้านอย่างเงี้ยทิชชู่จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็นี่ก็คือปาท่องโก๋หรือว่าโดนัทโมร็อกโกนะฮะโอ้โหอย่างใหญ่ทุกคนดูบิสมิลลาห์หนึ่งสองสามทุกคน ว้าว ดูดิดูข้างหลังเขาเขาชักชากัน ว้าว อืม อืม ความรู้สึกคือเวลาเรากินปาท่องโก๋บ้านเราอ่ะมันจะนุ่มแล้วก็มันจะ มันจะนิ่มกว่านี้ไอ้นี่มันจะรู้สึกเป็นยัง เป็นเหนียวเหนียวหน่อยทุกคนหมายถึงว่าขนมปังมันค่อนข้างเหนียวหรือว่ามันเย็นไปแล้วก็ไม่รู้นะ มันไม่ได้มันไม่ได้ร่วน มันไม่ได้แบบนุ่มเหมือนบ้านเราอะ แล้วก็มันมันจะนุ่มๆข้างนอกพอด้านในมันจะรู้สึกเหนียวเหนียวหน่อยทุกคนมันจะเป็นขนมปังแบบเห็นนะ ขนมปังอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยอร่อยดีอร่อยดีก็เป็นรสชาติปาท่องโก๋ที่จืดๆอะทุกคน ปาท่องโก๋จืดๆแล้วก็กินยังไงกินอย่างเงี้ย ไม่มีนมข้นหวานอะไรเลยทุกคน อืมมันก็อร่อยดีนะมันออกเค็มๆปลายๆด้วย อืม ชิ้นเดียวก็อิ่มแล้วทุกคนผมเข้าใจแล้วทำไมคนโมร็อกโกกินแค่สองชิ้น โอ้โห กินไงวะเนี่ย พอมานั่งที่นี่ทุกคนรู้สึกเลยว่า เหมือนเขาไม่ได้พูดแค่ภาษาอาหรับพูดภาษาฝรั่งเศสด้วยทุกคนบเชียวคงคงอย่างเงี้ย เนี่ยคงอย่างคงตึก เหมือนเฮียวิทย์อะตอนเนี้ย ภาษาฝรั่งเศสด้วย เช็ดมือด้วยกระดาษทุกคน อ่าอะไรกัม هذا سفري سفري كم هذا؟ How much؟ هذا عربي، رقم عربي. อ่าثمانية โอเคโอเค ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ทุกคนนะ เดี๋ยวผมค่อยให้ดูว่าเขาเขียนเท่าไหร่นะ هذا โอเค شكرا thank you แล้วเขาทอนให้นะฮะ thank you อ่า thank you โอเคไอ้นี่คือเลขที่เขาเขียนให้ผมนะทุกคน เนี่ยเนี่ยราคาเท่านี้ แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ยว่าราคาเท่าไหร่ทุกคน นี่น่าจะเลขแปดเลขแปด แปดใช่เหรอทุกคน ผมไม่รู้ว่าคือเท่าไหร่ เลขอะไรทุกคนรู้ป่ะ เลขอาหรับหรือเลขอะไร ไอ้นี่ผมจ่ายไปห้าสิบดิรฮัมนะฮะ สิบแปดดิรฮัมทั้งหมดทุกคน ราคาชาชุดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ แล้วก็ขนมปังสองชิ้นไอ้ปาต้องโกะสิบแปดดิรฮัมก็ประมาณ สี่สิบบาทประมาณเนี้ยเออราคาก็ไม่แพงนะทุกคน เรื่อยๆ แล้วก็คนเขากินเป็นวัฒนธรรมวิถีชีวิตเขาด้วยทุกคน โอเค ผมไปก่อนละ แต่ว่าขอชาอีกนิดนึง นี่ ดู โอ้ เอาจริงๆนะ ทุกโต๊ะเลย เวลาเขารินชาเขาต้องเขาต้องดึงให้มันสูงๆอ่ะ ไม่ใช่แค่ลีลาทุกคน ทุกโต๊ะทำอย่างเงี้ย ผมสังเกตนะ ทุกโต๊ะเลยทำอย่างเงี้ย bye bye ใบมิ้นคือให้มาเยอะจริงๆ ไม่ไหว ไปแล้วทุกคนปาต้องโกกลับบ้านสองชิ้น يا سيدي سيدي شكرا جزاك الله خير โชคดี และนี่คือวิถีชีวิตของคนโมร็อกโกตอนเช้านะฮะ ดูดิ ได้ปาต้องโกมาสองชิ้น ราคาก็ไม่แพง ใครมาโมร็อกโกก็อย่าลืมนะฮะ ชื่ออะไรเลยเมื่อกี้เดี๋ยวผมย้อนคลิปไปดูนะ ว่าผมเรียกว่าอะไรผมจำชื่อไม่ได้แล้ว โชคดีครับทุกคนไป